แรงมาก แรงมาก จบแล้วเหรอ เกมจบแล้วเหรอ
ตอนนี้เราเลยกำลังหาของกันอยู่นะคะ เพราะว่าเราเล่นเกมแล้วเราพนันกัน ว่าถ้าใครชนะนะคะ อันดับ1 2 3เดี๋ยวก็จะเป็นคนซื้อของให้ คนที่3จะซื้อของให้คนที่1และ2คนที่1จะซื้อของให้คนที่3แล้วคนที่2จะซื้อให้คนที่1กับคนที่3นะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้าน60 บาทที่เราคุยกันไว้ว่า โอเค เรามีเวลา15 นาทีในการหาของเลือกให้เพื่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเราจะเลือกอะไรแล้วเพื่อนจะเลือกอะไรให้เราโอเคค่ะ ไปเจอกันโอเค ตอนนี้เราก็ได้ของเพื่อนให้เพื่อนคนที่3แล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะแอบไปจ่ายเงินค่ะ เพื่อไม่ให้เพื่อนคนที่3รู้ว่าเราซื้ออะไรนะคะ ตอนนี้ทุกคนกำลังเลือกของกันอยู่ แล้วเราต้องหาทางลัดไปจ่ายตังค์ก่อนไม่ให้คนเขารู้ เฮ้ยเจอเพื่อนคนที่2ไปจ่ายตังค์ก่อนนะคะทุกคน ตอนนี้ฉันออกมาคนแรกนะคะ ได้มาแล้วได้มาแล้ว ซุกซ่อนไว้ก่อนไม่ให้รู้ ตื่นเต้นจังเลย ว่าจะได้อะไร ได้ของขวัญกันแล้วนะคะ แต่เราก็ยังไม่รู้นะคะ ว่าทุกคนซื้ออะไรให้กันแต่เราจะลงไปมอบทำพิธีมอบกันข้างล่าง
เอาไปถ่ายรูปกันก่อนค่ะต้นคริสต์มาส
มอบของให้นะคะสำหรับคนที่เล่นโดมิโนแพ้
ได้ที่สุดท้ายค่ะ เย
ก็คือจะให้คนที่คนสุดท้ายใช่ไหมต้องให้คนที่2แล้วก็คนที่1เพราะเราเล่นกัน3คนนะคะ
้
ค่ะ คนที่2คนที่3มีอะไรจะให้คะ
เธอให้เราก่อนแล้วก็ให้เวลามอบรางวัลเขามอบให้คนที่สามคนที่สองแล้วก็คนที่หนึ่งไม่ใช่มอบให้คนที่หนึ่งก่อนเวลามอบรางวัลน่ะเพราะว่าเธอจะได้สองชิ้น
ต้องคน อันนี้ของ
ก็คือต้องมอบเวลาคล้องรางวัลก็คือต้องคล้องคนที่สามออก
เอาต้องให้เธอก่อนเหรอ แล้วก็เห็นแล้วนะ
ให้เราก่อน
แต่หลับตาก่อนดิให้เพื่อนอ่ะว่าให้หลับตาก่อน
ก็คือตะกี้ตัดออกนะคะพูดใหม่ทั้งหมด ตะกี้ตัดออกนะคะ
ได้เวลาลืมตาแล้วค่ะ
เฮ้ยลืมตาแล้วเหรอ
นั่งตรงๆเลย นี่ค่ะ ดีใจด้วยนะคะที่เล่นแพ้
เล่นแพ้แต่ได้ตุ๊กตาหมีนะคะ ต่อมาเป็นของ พี่แบงค์
มอบมา
ฝักบัวฉาง
เป็นของพี่แบงค์
อ่ะเร็วๆตัวเองนะให้อะไรเขา
เราอ่ะให้พี่แบงค์
มั่วจริงๆเลย
อันนี้จะสลับตลอดเลย อันนี้คือมอบรางวัลของที่สองนะคะ ก็คือเราอ่ะให้พี่แบงค์นะคะ
อ่ะ
พี่แบงค์หลับตาเร็วพี่แบงค์หลับตา
ต้องไปนั่งเปล่า ไปนั่งหลับไป
พี่แบงค์หลับตายืนมอบยืนมอบ
เอาเย็นบ้าง
พี่แบงค์หลับตา พี่แบงค์หันหน้ามาแล้วหลับตาอยู่นะคะหันหน้ามาแล้วหลับตาค่ะแบมือค่ะแบมือแบมือค่ะ ลืมตาได้
ลืมตาลืมตา
พอดีเลยใช้รถต้นกระบองเพชรอ่อน
น้องน่ารักขนาดไหนดูหน้าน้อง
นี่ฝักบัวช้าง
น้องน่ารัก
ถ้าต่อไปคิวต่อไปค่ะคิวต่อไป
น้องน่ารักไม่ไหวแล้ว ต่อไปนะคะก็จะเป็นมอบรางวัล ชนะเลิศนะคะเป็นของ
พี่ครีมนั่นเอง
ค่ะ
อ้าวของผมพกจุกมา
อ่ะ
เขาต้องมีจุกด้วยเหรอคะ ก็คือไม่รู้ว่าต้องมีจุกไหมนะคะ
ให้ใคร เราให้เหรอเอาเหรอ
มอบรางวัลชนะเลิศค่ะ
เอาหลับตาสิ
หันไปต้องหันไปทางไหนหันไปทางนี้
ไม่เมื่อกี้แหละเราหลับตา
ไม่ฝั่งนี้วิวสวยแล้วเหรอ
อะไรโอเคโอเคงั้นมาตรงนี้มาตรงนี้
นั่งนั่งนั่ง
ไปเดินที่เดิมไปยืนที่เดิม ตุ๊กตาหมีฉันเลยอยู่ตรงนั้นเลยเห็นไหม อะไร
เอามา
หลับตา
อาแบมือ
รางวัลที่หนึ่งหลับตา
แอบลืมมะเนี่ย
รางวัลที่หนึ่งหลับตา
เอ้ย
อ้าวคืออะไรอ่ะลืมตาแล้วยัง
เหมือนถ้าให้เดานะ เออที่ใส่แว่นตาป่ะ
เราก็ดูเอาเองดิ
จริงด้วย
แต่ว่าตาลูกน้องตาย
ดีใจด้วยนะคะ
ไอ้ที่ใส่แว่นตา
พี่แบงค์ถ่ายต่อ
ขอบคุณ เอ๊ะเธอให้ฉันแค่นี้เหรอ
ไม่ใช่แว่นตาลูกน้องตาย
เอาหลับตา ค่ะหลับตาแล้วก็มายืนข้างเรา
โอเค
เนื่องจากว่าที่หนึ่งนะคะเขาจะได้รับ2ชิ้นนะคะเขาก็จะรับเล็กๆไม่ได้สิคะถูกต้องไหมคะมันก็ต้องเป็นของชิ้นใหญ่หน่อยถูกต้องไหมคะ มันเป็นของที่น่ารักมากๆนะคะเห็นกันเมื่อไหร่ทุกเช้าอ่ะ
เดี๋ยวก่อนขอจับก่อน
ก็คือเห็นทุกเช้า
เห็นทุกเช้าเหรอที่วางมาว่า
ใช่แล้ว
ถังขยะ
ก็ทุกเช้าอ่ะจะต้องเจอหน้าเราถูกปะ
เดี๋ยวที่วางมาว่า
<laughs> อ่ะลืมตา
เดี๋ยวนะถ้าเห็นทุกเช้าผมเช็ดเท้าวะ
เธอต้องเห็นเราทุกเช้า
อะไรวะ
เธอต้องเห็นเราทุกเช้า
ถ้าเราเดาถูกผมเช็ดเท้า
<laughs> ลืมตาได้
คืออะไรวะ
เธอต้องเห็นเราทุกเช้า
เมาส์ที่รองเมาส์
<laughs> ที่ลองเมาส์ที่ลองเมาส์ค่ะ
<laughs> ที่รองเมาส์ที่รองเมาส์ใหญ่
ที่ลองเมาส์ค่ะ น่ารัก เห็นก็เห็นกันทุกเช้านะคะ
อะไรอะ นี่นะคะ
อืมใช่
วันหลังอย่าเล่นเกมนะคะเพราะคิมก็เล่นเกมแล้วได้ที่หนึ่งค่ะ
ใช่ค่ะนี่คือรางวัลคนที่หนึ่งค่ะ
<laughs>
โอเค
ยังไม่จบยังไม่จบ
อะไรยังไม่จบ
ของทุกอย่างมันต้องมีเซอร์ไพรส์
อะไร
เรามีรางวัลให้สำหรับคนที่บ๊วยสุดด้วย
อ้าว
มันต้องมีเซอร์ไพรส์
ของขวัญให้พี่เสี่ยวเหรอ เอาผ้าเช็ดหน้าเสียน้ำตา
ผ้าเช็ดหน้าหมา
พี่แมวกลับมา ค่ะ ก็
เราต้องมีผ้าเช็ดหน้าให้ผู้แพ้
เอาไว้สำหรับซับน้ำตานะคะ
อันนี้คือผ้าเช็ดหน้าซับน้ำตาเหรอ
ใช่
ไปซ้อมเล่นโดมิโนมาใหม่นะ
พร้อมเล่นโดมิโนใหม่อีกทีนึง
เป็นคนไปหยิบมาเองแล้วก็เป็นคนชวนคนอื่นเขาเล่นนะคะ นอกจากคนอื่นเขานั่งของเขาปกติ แต่ไอคนที่คิดเรื่องการที่จะได้ของก็คืออีนี่นะคะ
น่ารักขอบคุณค่ะ
โอเคเหมือนว่าเป็นของแบบแบบใกล้เทศกาล Merry Christmas มาก็วันปีใหม่ด้วย ก็คือเหมือนเป็นการแลกของให้กันด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปกันแล้วนะคะ บ๊ายบาย